อ่าสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoTae Channel นะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Real Yulgang Classic กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็จะพามา อ่าดูวิธีหาเงินนะครับผมหาเงินหรือว่าหาทองนี่แหละนะครับเนี่ยไอตัวนี้แหละนะครับผมในการแบบซื้อยงซื้อยาอะไรเงี้ยนะครับผมบางคนไม่พอใช้นะครับผมถ้าเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยเนี่ยจะไม่พอใช้แน่นอน ผมเองก็ไม่พอนะครับผมผมเองก็ไม่พอ แล้วก็มันมีโค้ด แจกในเพจด้วยนะ เป็นพวกเงินพวกอะไรเงี้ยก็อย่าลืมไปกดติดตามในเพจไว้ด้วยนะครับผม ผมก็ได้จากโค้ดในเพจมาเนี่ยเป็น หนึ่ง เอ็ม นะครับผม น่าจะหมดอายุไปแล้วโค้ดตัวนี้นะครับผมก็ให้ทุกคนไปติดตามไว้ด้วยเผื่อมีโค้ด ใหม่ๆ แจกเข้ามานะครับผมจะได้รีบเติมเนาะถ้าเป็นสายฟรีนี่ไม่ควรพลาดนะครับผมอ่าโอเค มาดูวิธีหาเงิน ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน ผมก็ขอฝากร้านเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากร้าน เจ้น้ำการค้าไว้ด้วยนะครับผม รับเติมเกมมือถือบริการกลาง ไอ ดี บริการดีปลอดภัยราคาถูก รับโอนทุกช่องทางนะครับผม สามารถติดต่อได้ที่ แอด ไลน์ Top Up Center หรือว่า บ้านฟ้าก็เจ้น้ำการค้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกม สามก๊กแฟนตาซี นะครับผมหรือว่าจะเป็นเกม Ragnarok Twilight นะครับผมหรือว่าจะเป็นเกม Real Yulgang Classic นะครับผมมีให้เลือกมากมายนะครับผมสามารถทักสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมขอฝากไปด้วยร้านเจ้น้ำการค้าสะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คลิกลิงก์ข้างใต้ได้เลย วิธีง่ายๆก็คือวิธีแรกเลยก็คือ quest หลักนะครับผม quest หลัก quest รองนะครับผม quest หลัก quest รองภารกิจรายสัปดาห์อะไรพวกนี้ครับ มีแจกหมดเลยนี่นะครับผม ภารกิจหลักนะครับผมทำถึงจำนวนก็จะได้ สามหมื่น อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ภารกิจรายวันนะครับผมภารกิจรายวัน ก็จะมีเอ่อถ้าทำเสร็จก็จะได้เจ็ดร้อยห้าสิบทำระดับ S ก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้ ทำครบ หกครั้งนะครับผมก็จะได้ ห้าพัน ถ้าทำครบ สิบสอง ครั้งก็จะได้ หมื่นสองพัน อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ภารกิจรายสัปดาห์นะครับผมก็จะมีให้ ต่อหนึ่งภารกิจก็ได้ สองพันแปดร้อย นะครับผม ถ้าทำครบ สิบห้า ครั้งก็ได้ สามหมื่น อันนี้ผมทำครบไปละแล้วก็มีคอมโบแต่ละขั้นมาประมาณนี้นะครับผมถ้าทำครบอีก เจ็ดสิบห้า ครั้ง ไม่ใช่ดิ เจ็ดสิบห้า ครั้งนะครับผมต้องขออภัยด้วย <laughs> พูดผิดนะนะ อ่าก็จะได้อีก ห้าหมื่น นะครับผมก็จะได้อีก ห้าหมื่น นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนภารกิจรองอันนี้ไม่น่าจะได้เงินนะครับผม อ่ะ นะครับผมก็ประมาณนี้เลยแล้วก็ มีอีกวิธีนึงนะครับผมในการหาเงิน ปึ๊บ แป๊บนึงผมกดเข้าไป อ่ะ กดเข้าไปที่ สมุดสะสมนั่นเองนะครับผม สมุดสะสมให้ไปดูก่อนนะครับผม นี่นะครับ ให้เน้นทำคลาสดีให้หมดก่อนละกันนะครับผม น่าจะทำง่ายสุดแล้วแหละพวกคลาสดีนะครับผม ก็คือถ้าเรา ถ้าเรา สามารถเก็บสะสมครบเซตเนี่ย เราก็จะได้รางวัลตรงนี้ในแต่ละขั้นเห็นไหม ได้ อี พี ด้วย ได้เงินด้วย ได้ยันด้วยนะครับผม นี่เห็นไหม ก็จะได้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม นี่ นะครับผม ประมาณนี้ นะครับ เห็นไหม ถ้าอันไหนเราไม่ครบเนี่ย เราสามารถไปสร้างได้นะครับผม เราสามารถไปสร้างได้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะบอกวิธีสร้างอีกทีนึงแล้วกันนะครับผม นี่ ก็อย่างนี้ครับผม เก็บเซตคลาสดีเนี่ยให้หมดเลยนะครับผม เห็นไหม ยิ่งเลื่อนลงมาคลาสสูงๆเนี่ยก็จะได้เยอะนะครับ เห็นไหม อันนี้ก็แสนแปด อี พี อีกนะครับผม ยิ่งเป็นตัวนี้เป็นพื้นส้มเนี่ยก็ได้เยอะ สองแสนเจ็ด เลยนะครับผม เห็นไหม ได้เยอะมากๆ แล้วก็ได้เพชรแดงด้วยนะครับผม แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเซตประดับนะครับผม เซตประดับก็ได้เหมือนกันนะครับผม เห็นไหม ผมเพิ่งทำไปแค่อันเดียวเองนะครับผม นี่ เห็นไหม ได้เหมือนกันนะครับผม เซตนี้ก็ได้ เห็นไหม นี่ ถ้ายิ่งเป็นไอตัวม้าฟ้าก็จะได้เยอะ เห็นไหม ใช่ไหม เซตม้าฟ้าไหม อ่า ใช่ เซตม้าฟ้านะครับผม นี่ก็จะได้เยอะไปอีกนะครับผม ก็จะได้เยอะไปอีก คือ คือได้เยอะมากๆอะครับผม บอกอย่างนี้แล้วกัน คือได้เยอะมากๆนะครับ นี่ นะครับ ส่วนวิธีทำทั้งเซตทั้งประดับนะครับผม ให้เข้าไปที่ตัวนี้นะครับ นี่เข้าไปที่สร้างปุ๊บ ถ้าเราจะทำอาวุธ เราก็เลือกอาชีพนะครับผม ปุ๊บ เห็นไหม อ่า นะครับผม เราก็เลือกอาชีพ ถ้าเราเป็นกระบี่ก็เลือกกระบี่นะครับผม ก็เลือกสร้าง เห็นไหม สร้างติดร้อยเปอร์นะครับผม คือติดร้อยเปอร์เลย ถ้าเป็นพวกชุดก็ไปที่เกาะนะครับผม เลือกอาชีพเหมือนเดิมนะครับผม เห็นไหม อ่า ประมาณนี้ ส่วนพวกแขนพวกอะไรก็เหมือนกันเลยนะครับผม อ่า ส่วนประดับนะครับ ก็มีตามนี้เลย เห็นไหม ถ้าเราจะทำเซตไหนเราต้องดูชื่อมาดีๆด้วยนะ อ่า นี่นะครับผม ชื่อมันถึงขั้นถึง เอส อาร์ นะครับผม ขั้นกันเนาะ ส่วน ส่วนเซตดีก็เป็นเซตใหม่ละนะครับผม นี่ประมาณนี้ เห็นไหม อ่า นะครับผม นี่ป้ายโลหะมารก็ประมาณนี้นะครับผม เอ๊ะ แต่ว่าม้าฟ้านี่ไม่มีทำเนาะ มีถึงแค่โลหะมารครับผม ต้องขออภัยด้วย ตะกี้นะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม อ่า ให้มาทำได้ ส่วนวิธีหาวัตถุดิบเนี่ยนะครับผม ก็ง่ายๆเหมือนกันนะครับผม ถ้าเรามีของระดับคลาสดีเนี่ย ให้เราย่อยนะ ให้เราย่อยก็คือกดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับผม ลงตีเหล็ก ลงตีเหล็กนะครับผม แล้วก็แยกนะครับผม นี่ อ่า แต่นี้ผมไม่มีแยกให้ดูนะ วิธีหาแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าชิ้นส่วนในการหลอมในการสร้างนะครับผม อืม ก็แยกนะครับผมแยกคลาสตามคลาสเลยอย่างเช่นถ้าคลาสดีเราต้องการ ตัวนี้หนังหรือว่า แร่แดงเราต้องย่อยอาวุธคลาสดีนะครับผมเราต้องย่อยของคลาสดีนั่นเองเราก็จะได้เศษพวกนี้มานะครับผมประมาณนี้ ในการหาวัตถุดิบในการทำนะครับผมก็ประมาณนี้นะ วิธีหาเงินแบบคร่าวๆนะครับผมไม่รู้ว่า ผมตกหล่นวิธีไหนไปไหมนะครับผมถ้าผมตกหล่นวิธีไหนไปก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะครับผมเพราะว่าตัวผมเองก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ท้ายคลิปนี้ถ้าผมพูดหรือให้ข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือว่าผิดพลาดไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ